สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านบะหมี่เกี๊ยวนะครับเอ่อชายสี่หมี่เกี๊ยวครับวันนี้เราตามมาจากในเพจนะครับพอดีว่าเขาไปลงในเพจว่ามีพ่อค้าหน้าตาเด็กและหล่อที่สุดในโลกอยู่ที่นี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ครับว่าพ่อค้าเนี่ย จะหล่อกันขนาดไหนนะครับโอ้โห สวัสดีครับพ่อค้าชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อซีครับ
เฮ้ย
<laughs>
พ่อค้า คิดยังไงมาขายก๋วยเตี๋ยวครับ ไม่ไม่ไปเป็นดาราครับ
เออ มันไม่ใช่ทางผมครับ
<laughs> เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยนะครับที่เนี่ยโอ้โห
แวะมาชิมแวะมาทานกันได้ครับผมอยู่ที่นวมินทร์ร้อยสามเก้าครับ
อืม ซุปกระดูกนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
อืม
ถ้าใครได้มานี่แวะเข้ามาเลยนะครับที่อะไรอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
นวมินทร์ร้อยสามเก้าครับผม
ร้อยสามเก้าเข้ามาในซอยอีกห้าร้อยเมตรถึงไหม
ใช่ครับ
เข้ามาในโครงการเคหะเนาะ
ใช่ครับ
เออเข้ามาในเคหะเลยนะครับ ร้านจะอยู่ตรงซ้ายมือนะครับป้ายเด่นๆเลยครับชายสี่หมี่เกี๊ยว
ใช่แล้ว
นะครับ เดี๋ยวถ่ายลูกค้าก่อนครับ เป็นไงบ้างครับลูกค้าเอ่อมากินบ่อยไหมครับ อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
ใช้ได้ครับอร่อย
ใช้ได้เนาะ สุดยอดเลยอะร้านเนี้ย ร้านอื่นไม่เท่าร้านนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีสายย่อด้วยนะครับเดี๋ยวเปิดเพลงให้พ่อค้าเต้นนะครับ
ครับ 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 ครับ
เดี๋ยวแอบดูแอบดูน้ำซุปก่อนโอ้โหครับเพิ่งเปิดให้ขายมาแป๊บเดียวนะครับน้ำซุปหมดไปครึ่งถังแล้วนะ เดี๋ยวนะ ขายดีจริงๆเลยนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้เลขานะครับเลขาไปไหนแล้วเลขา เออนี่เลขาพ่อค้านะ
ใส่เกี๊ยวไหมคะ รอสักครู่นะคะ ทานนี่ใช่ไหมคะ
นะฮะพ่อค้าแม่ค้าเป็นกันเองนะครับเข้ามาชิมกันได้เลยนะครับ ที่ นวมินทร์ร้อยสามเก้า ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวครับ อร่อยเด็ดแน่นอนครับการันตี
อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ
ผมเอาหมูเกี๊ยวครับ